กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมกลับมากับผมเหมือนเดิมนะครับผมดีเจหมานนะครับผมวันนี้ก็มีงบสองร้อยยี่สิบหกบาทนะครับผม bet ที่สี่บาทนะครับผมมาเริ่มต้นเล่นกันได้เลยนะครับผมเปิดมาก็จัด scatter ไปเลยนะครับผม มารุ้นกันเลยนะครับ มา ถ้าหมดก็คือหมดนะครับ เหลือแค่นี้จริงๆนะครับ สวยงามนะ มารุ้นกันต่อไป มา จะเข้าไม่เข้านะครับผม เหลืออีก สามสี่ รอบ สี่ ห้ารอบนะครับโอ้โหเข้าให้แล้วนะครับผมมาอีกดีครับเอออย่างนั้นสิวะคิวมา สวยงามครับผม คิวมาอีก โอ้โห รอบนี้ก็ได้ไปหนึ่งร้อยสามบาทนะครับผมมาเหลืออีกห้ารอบนะครับ มาลุ้นกันเลยดีกว่าสิบก็มานะครับ อะไรจะมาอีกโอ้โหยังไม่เข้าให้นะครับ สวยงามนะครับโอ้โห โอ้โหเอบ้างนี้นะโอ้โหยาวเลยครับ สวยงามเลยนะครับผมสามร้อยสิบสองบาทนะครับโอ้เราโอ้โหรอดตายแล้วนะครับ โอ้โห นึกว่าแต่จะหมดนะครับผม โอเคนะครับรอบนี้ก็ได้ไปสี่ร้อยยี่สิบสามบาทนะครับผม มาเริ่มกันต่ออีกดีกว่าครับผมสวยงามนะไป จับ scatter ตลอดนะครับ คนอย่างผมมันต้องซื้อ มา มาลุ้นกันเลยอีกกี่รอบครับเนี่ย ถึงจะเข้าให้ เงียบเสย นั่นแหละสิบมาอีกสี่ช่องสองสวยงามนะครับโอ้โหสั่งได้จังใจจริงๆนะครับนั่นแหละโอ้โห หัวทองก็มานะครับโอ้โหทั้งหัวทองหัวแดง โอ้โหสารพัดสารเพเลยนะครับ แตกกระหน่ำเลยนะครับโอ้โห มาไปกันครับผมของเขาดีจริงๆนะครับ อันนี้ของไทยนะไม่ใช่ของเขมรนะครับผมของไทยนะ โอ้โหทั้งสิบทั้งเคนะครับโอ้โหเรียงกันเป็นตับเลยนะเมื่อกี้นะ เห็นซะแบบโอ้โห สวยงามเลยนะครับผมเก้าสิบหกบาทนะ มาลุ้นกันอีก อีกสักรอบนึงนะครับผม มาคิงโอ้โห บังนี้นะครับ โอ้โห ได้ไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับผม รวมเป็นสี่ร้อยสี่สิบสองบาทนะครับผม มาไปกันต่อเลยดีกว่าครับผมสวยงาม มา คิงมาอีกครับผมเจก็มานะโอ้โห หัวทองมาไหมโอ้โหไม่มานะครับผม มา เพิ่ม bet สักหน่อยละกันผม สวยงามโอ้โหมาถึงก็เพิ่ม bet ไม่ได้เลยนะ เพิ่มเป็นเข้านะครับผมมาจัด scatter สักหน่อยแล้วกันนะครับผมไป bet ที่สิบสองเลยซื้อเลยดีกว่าครับรออะไรล่ะครับ มาดิ ก็มาดิครับ ไปลุ้นกันเลย หมดคือหมดนะครับโอ้โหคิงมาแล้วนะครับ เขียวเกือบมานะครับผม มาอีกดีครับเออให้มันได้อย่างนี้สิวะคิงก็มาอีกแล้วนะครับโอ้โหทั้งคิงทั้งเอนะครับ เขียวมาอีกช่องหนึ่งไม่มาให้นะครับ สวยงามนะครับคิงมาอีกไหมครับโอ้โห สิบมาช่องหนึ่ง มาลุ้นกันต่ออีกครับผม อีกสักหน่อยแล้วกันเออหือไปอีกครับผม มา อีกหน่อย โอ้ย แม่งเอ้ย ไม่เข้าเว้ยรอบสุดท้ายเว้ย อืมอะไรวะเนี่ยไม่เป็นไรครับผม ขาดทุนนะรอบนี้นะ จัดแม่งใหม่เลยครับรอบสุดท้ายนะหมดคือหมดนะครับ ไม่หมดก็เอาไว้เล่นพรุ่งนี้ต่อนะครับ สวยงามนะครับโอ้โหเขียวนะครับคิงก็มาครับผม เจมาอีกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ฟ้ามาอีกช่องหนึ่ง มาอีกดีครับ มาอีกดิโอ้โห คิวก็มาเจก็มาอะไรมาอีกครับเนี่ยโอ้โหบังนี้นะครับโอ้โหสองร้อยสิบหกบาทโอ้ยไปอีกหนึ่งพันสามร้อยสองบาทโอ้โห โอ้โห รางวัลใหญ่เลยนะครับผม สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับผมใครจะคิดว่ามันจะเข้าให้นะครับผมผมบอกแล้วว่าของเขาดีจริงๆอีกสักรอบนะโอ้โห scatter น่าจะเข้าอีกนะครับผมไม่น่ามือลั่นเลยต้องอีกสักหน่อยลุ้นอีกสักหน่อยตึกตึกโอ้โห ไม่เข้านะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไปคลิปถัดไปเลยเลยนะครับสวัสดีครับ